อันนี้คือขัดมือเดียวนะ จับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่คือกดลงที่พื้นแรงๆเนี่ย อันนี้คือกดแรงเลย กดแรงก็ยังดิ้นอยู่ เห็นปะ
รีวิวแปรงขัดห้องน้ำไฟฟ้านะคะ วันนี้แต้วจะพาทุกคนมาแกะกล่องดูว่าด้านในกล่องเนี่ยมันจะให้อะไรมาบ้างนะคะ เป็นแปรงขัดไฟฟ้า สาเหตุที่ซื้อเลยแน่นอนค่ะ ขัดห้องน้ำแล้วมันเมื่อยมือแล้วมันก็เหนื่อยใช่ไหมคะ เราก็เลยได้สั่งมา นี่ค่ะ ก็เป็นหัวเป็นสำหรับชาร์จแบตนะคะ ตรงนี้เสียบสายเขาก็จะมีให้ แล้วด้านบนก็เป็นยางซิลิโคนปิดเพื่อไม่ให้น้ำเข้าค่ะแล้วเราก็ต่อด้ามจับนะคะ เพื่อที่จะใส่หัวแปรง นี่ใส่ง่ายมากนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับองศาได้ นี่ก็คือสวิตช์ปุ่มเปิดปิดนั่นเอง ตัวนี้นะคะซื้อมาจากใน Shopee นะคะ ความแรงของมันก็ใช้ได้เลย
ก็น้ำยาล้างห้องน้ำที่เราใช้เป็นวิกซอออกซี่นะคะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยกลิ่นมันจะ fresh มาก โซนใกล้ๆท่ออาบน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็ให้มันทำงาน กัดพื้นกัดกำแพงเราไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวนี้กัน
เรามาเริ่มที่แปรงนี้กันเลยค่ะแปรงแบนสำหรับขัดพื้นนะคะ
ว่าจะเป็นเช่นไร
ตัวนี้ขัดพื้นได้เลย ขัดวนไปเรื่อยๆค่ะ มันคือดีมากนะคะ ไม่ต้องออกแรงเองเลยนะคะ แปรงตัวนี้ นี่เราก็ขัดไปได้สักระยะหนึ่ง และนี่ก็คือปรับองศาได้ จับ เพราะว่าต้องจับสองมือนะ มันจะดิ้น คือมอเตอร์ค่อนข้างแรงพอสมควรนะคะ แปรงตัวนี้ก็ขัดวนไปค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นแปรงโดมนะคะ สำหรับขัดเพื่อเข้าซอกมุมด้านข้างอย่างเงี้ย คือขัดได้ดีมากนะคะ ตัวนี้ขัดมันมาก และอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นแปรงเข้ามุมหัวแหลม ขัดมันสุดๆเลย และใครที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อแปรงขัดห้องน้ำไฟฟ้านะคะ แต้วก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยทุกคนได้นะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ในการล้างห้องน้ำครั้งนี้ถือว่าไม่เมื่อยเลยนะคะ แล้วก็สนุกกับการที่ได้ล้างห้องน้ำด้วย